มันจะรับปะเดี๋ยว ไอ้ยรับช้าจังวะ อ่ะมาแล้ว มันไม่เห็นหน้าวะเนี่ย
เหี้ยไผวะยิ้มทำไมอ่ะ
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่กับผม Tenji442 กันเหมือนเดิมนะทุกคนวันนี้นะผมก็ไม่ได้ไม่ช่วงนี้ไม่ใช่กูเคี่ยวลิ้นพันกันคือช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ทำคลิปลงเลยนะทุกคนนะก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนคือช่วงนี้ผมค่อนข้างจะมีธุระเยอะนิดนึงนะทุกคนเลยไม่ค่อยได้ลงคลิปนะแต่ก็รออีกนิดนึงเดี๋ยวผมจะรีบกลับมาทำคลิปเร็วๆนะทุกคนประมาณสักประมาณสิ้นเดือนแล้วกันนะช่วงนี้ก็จะทำคลิปแบบแกล้งแฟนขำๆไปก่อนนะทุกคนแล้ววันนี้ทุกคนผมก็จะมาแกล้งแบบว่าแกล้งแฟนอีกแล้วนะทุกคนแต่ครั้งนี้ผมจะไม่ใช่แกล้งแบบโรคจิตดิ คือผมอ่ะได้ทำการทุกคนเปลี่ยนโปรไฟล์เฟซใหม่แล้วนะทุกคนเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะคือผมได้เปลี่ยนหลายวันแล้วนะนี่นะเป็นโปรไฟล์แบบเหมือนแฮกเกอร์แล้วผมก็นะทุกคนก็ได้แกล้งแฟนบอกว่าผมเนี่ยโดนแฮกเฟซ คือแบบเดี๋ยวผมจะขึ้นหลักฐานให้ดูทุกคนคลิปนี้ไม่ได้เตรียมกันเลยนะนี่ทุกคน <laughs> เชี่ยแบบสวัสดีทุกคนด้วยนะนี่ผมเปลี่ยนได้ประมาณ 2-3 วันแล้วทุกคนและผมก็ไม่ได้เข้าเฟซนี้เลยนะแล้ววันนี้ผมก็จะทำไงทุกคนจะแกล้งคือผมเนี่ยจะโทรไปหาแฟนผมแล้วเอาหน้าคนอื่นโทรไปนะทุกคนจะเป็นยังไงทุกคนเดี๋ยวลองเข้าไปดูในคลิปเลยนะก็ก่อนเข้าไปดูในคลิปทุกคนก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้พี่ชายคนนี้ไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยนะทุกคน โอเคนะทุกคนนี่ก็คือผมไม่ได้เข้ามาเล่นเฟซนี้เลยนะทุกคนดูมันโทรมาดิคือผมไม่ได้รับสายอะไรเลยมาประมาณ2วันแล้วนะทุกคนผมก็ไปเล่นเฟซอื่นนะคือเราจะโทรไปก่อนนะทุกคนนะคือผมจะไม่พิมพ์ไปอะไรไปก่อนนะเพราะว่ามันอาจจะดูไม่เนียนนะทุกคนจะโทรไปก่อนแล้วก็จะเอาหน้าคนอื่นนะทุกคนมาดูกันว่ามันจะแบบไอ้เหี้ยตกใจหรือเปล่าอ่ะคือแบบไอ้เหี้ยเฟซผัวกูแม่งใครมาเล่นอะไรแบบนี้ทุกคนเดี๋ยวเราจะลองโทรไปเลยนะทุกคนเดี๋ยวมันจะรับป่ะทุกคนมันจะรับป่ะ ไอ้เหี้ยไม่น่าจะรับมันจะรับปะเดี๋ยว ไอ้เหี้ยรับช้าจังวะ อ่ะมาแล้ว มันไม่เห็นหน้าวะเนี่ย
เหี้ยไผวะ Hi Hi มาอยู่ในเฟซบอลได้ยังไงเนี่ย ยิ้มทำไมอ่ะ Hi Who are you เหี้ยว่าโรคจิตแน่มึง อีหยังวะ ไม่ใช่แล้ว เฮ้ย อ้าว เด่นกูแล้ว ใครวะ ตาย
อ๋อไอ้เชี่ยวางเลยทุกคน <laughs> วางแล้ว ไอ้วางแล้วทุกคน โอเคนะทุกคนตอนนี้แบบไอ้เชี่ยแบบไอ้เชี่ยมันโคตรตกใจอะทุกคนดูหน้ามันดิเดี๋ยวผมจะโทรไปอีกรอบนึงนะทุกคนนะโทรไปรอบนี้ไอ้เชี่ยมันจะจับได้ปะวะ คือวิดีโอมันอาจจะซ้ำไปเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวผมว่าผมขอทักไปก่อนแล้วกันนะทุกคนนะเดี๋ยวผมขอทักไปก่อนอ่ะกดไลค์ไปกดไลค์ไปก่อนเลยคือแบบเดี๋ยวผม จะถามเลยนะทุกคนว่าเอ้ยถามแบบสวัสดี นี่นะทุกคนสวัสดี hello ไอ้เหี้ยดูเดี๋ยวมันจะตอบกลับนะเดี๋ยวมันจะเอ้ยทำไมไม่ตอบกลับวะ นี่มันตอบแล้วมันตอบแล้วทุกคน คุณคือใครเฮ้ยตกใจแล้วสิ เดี๋ยวกดไลค์ไปอีกรอบทุกคนนี่เดี๋ยวผมกดไลค์อีกผมจะถามมันแบบนี้ทุกคนคุณเป็นอะไรกับเจ้าของเฟซนะ เนี่ยเหมือนจะโมโหทุกคนนี่ คุณเป็นอะไรกับเจ้าของเฟซนี้นะทุกคนเฮ้ย กลัวไปว่าทุกคนดูหน้าเมื่อกี้ดิ ที่ไม่โคตรโคตรร้อน เดี๋ยวมันจะตอบปะเนี่ยจะตอบกลับปะ เดี๋ยวทุกคนกำลังตอบโอ้ยอะไรวะเฮ้ย พิมพ์ว่าอะไรเนี่ย เดี๋ยวจะพิมพ์ว่าอะไรต่อวะทุกคน อุ้ยพิมพ์อุ้ยโอ้ยเยอะเยอะเลยวะเยอะเลยวะทุกคนเริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้วตอนนี้พิมพ์ว่าอะไรบ้างวันนี้ไอ้เหี้ยกูก็แปลไม่ทัน ผมก็ต้องพยายามแปลใน Google ด้วยนะทุกคนเพราะผมก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวผมจะใส่ซับไว้ในนี้นะทุกคนผมอาจจะไม่ได้แปลให้ทุกคำนะเดี๋ยวผมจะใส่ซับ ใส่ซับไว้นะทุกคนนะให้ทุกคนไปอ่านเอาเองนะเดี๋ยวจะโทรไปรอบที่2นะทุกคนคือรอบนี้โทรไปไอ้เหี้ยมันพิมพ์มาเยอะเลยวะทุกคนเอากดไลค์อีกรอบกดไลค์อีกรอบ เอาไอ้เหี้ยเมาส์กูไปไหนเนี่ย นี่กดไลค์ไปก่อน ไอ้เหี้ยไปโคตรปั่นวะ ไม่ปั่นไปปะเนี่ยมันไม่รู้จริงๆหรอวะทุกคนที่จริงนะมันจะรู้นะออกไปซะอ๋อมันไล่ผมแล้วทุกคนไล่เดี๋ยวผมจะโทรไปอีกรอบแล้วทุกคน
Hey, what are you doing, man? ไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้วกูจะบอก เอาเห็ดหน้าตังกูอีก เนี่ยของมึงเนี่ย ยิ้มทำไมอ่ะ เอา ปิดลอด Who are you? ไอ้เหี้ยไผวะลูกบอลแก่งกูหรือเปล่าเนี่ย กูว่าไม่ใช่ละ
เชี่ยวาก่อนดีกว่า ไอ้เหี้ยแม่งอะไรวะโอ้ยแบบไอ้เหี้ยคัดคำกันไม่อยู่ทุกคนเลยคือมันพูดไม่ได้ทุกคนถ้าผมพูดมันจะได้ยินนะผมก็เลยแบบไม่พูดไม่ได้ทุกคนโอเค ไอ้เหี้ยแม่งโคตรเข้ามาทุกคน ไอ้เหี้ยเดี๋ยวผมจะโทรรอบที่3เนี่ยผมจะเฉลยแล้วทุกคนนะคือแบบมันจะโทรหลายรอบไม่ได้ทุกคนเพราะว่าวิดีโอมันเป็นวิดีโอแบบวนลูปไงเดี๋ยวมันแม่งจะจับได้ทุกคนเดี๋ยวผมนะจะลองโทรแบบจะไม่ใช่จะลองส่งข้อความแบบหื่นๆนะทุกคนเดี๋ยวผมจะบอกจะชมว่าเอ้ยทำไมน่ารักจังอะไรแบบเนี้ยเอ้ยทำไมแฟนผมมีคนโทรหาทำไมมันไม่ทักมาหาผมเลยวะไอ้เหี้ยสงสัยติดใจไอ้เหี้ยมันก็หลอกเกินใช่ปะ เดี๋ยวผมแบบจะนี่ใหม่นะทุกคนนี่ทุกคน เดี๋ยวผมอาจจะไม่แปลหมดนะทุกคนผมจะใส่ซับไว้ข้างด้านล่างนะถ้าใครแบบว่าอ่านไม่ทันคือผมก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเหมือนกันนะทุกคนนี่มันตอบมาแล้วมันตอบมาแล้วมันตอบแล้วมันตอบมาแล้วทุกคน เหี้ยแม่งมันจะตอบได้เดี๋ยวผมก็จะพยายามแปลด้วยทุกคนเอ้ยมันว่าอะไรวะว่าอะไรวะฮะว่าอะไร คุณบ้าหรือเปล่าอะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยมันก็พิมพ์มาเยอะชิบหายเลยกูก็แปลไม่ทัน คุณคือใคร เอาไงดีวะทุกคนผมจะไอ้นี่นะเอากดไลค์ไปก่อนเอากันกดไลค์ไปก่อนกดไลค์ไปก่อนคือผมจะ เอาไงดีวะทุกคนจะแบบ คุณอยากเห็นของฉันไหมอะไรแบบเดี๋ยวพิมพ์ไปนะกู <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรหืน จะหื่นกันไปเนี่ยคุณอยากเห็นของฉันไหม เดี๋ยวไอ้เหี้ยคือหื่นจังวะทุกคน คุณอยากเห็นของฉันไหมจะต้องส่งรูปไปปะเนี่ย no อันนี้กูไม่ต้องแปลแล้วกันคือเชียร์ใครก็น่าจะแปลออกปะไม่เอาไงดีวะทุกคนเดี๋ยวมันจะพิมพ์ว่าอะไรบ้างเนี่ยมันพิมพ์ว่าอะไรบ้างไม่ดูรู้สึกตกใจยังวะไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษด้วยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะใส่ซับไว้ให้นะบอกหลายรอบแล้วไปให้พ้นว่าแล้วมันต้องไล่กูทุกคน เอาไงดีวะขออีกรอบแล้วกันขออีกรอบนะทุกคนผมจะโทรอีกรอบนะคือแบบรอบนี้ผมจะโทรไปใหม่นะทุกคนมันจะจับได้หรือเปล่าวะผมรู้สึกว่ามันน่าจะสงสัยแล้วนะเดี๋ยวลองโทรอีกรอบนะทุกคน
อีเหี้ยนี่กูว่ามันไม่ใช่แล้วนะ กูโดนแกล้งหรือเปล่าวะ Hey who are you What the fuck?
What the fuck?
What the hell? What are you doing? ยิ้มหาพ่อมึงเนี่ย
ไอ้เหี้ยมาละพอละโอเคพอแค่นี้แล้วทุกคนไอ้เหี้ยมันน่าจะรู้ทุกคนคือวิดีโอวนลูปนะผมก็จะไม่โทรแล้วรอบเนี้ยโอ้ยเหี้ย ผมว่าครั้งนี้มันน่าจะจับได้แล้วแหละดูจากหน้าตาแล้วนะมันน่าจะรู้แล้วทุกคนนะผมจะเดี๋ยวจะทักไปอีกรอบนะทุกคนครั้งนี้จะเซอร์ไพรส์แล้วผมอยากได้คุณมาเป็นของผมไอ้เหี้ยผมอยากได้คุณเป็นคนมาเป็นของผมดีกว่านะ นี่ทุกคน ไอ้เดี๋ยวจะตอบป่ะ ตอนนี้แฟนผมส่งรูปมาแล้วนะทุกคนนะไอ้เหี้ย อ้ายว่าขับเลยแต่ผมจะขึ้นได้ดูแล้วทุกคน โอเคเดี๋ยวผมจะเฉลยแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะเฉลยแล้วกันไอ้เหี้ยมันไม่ตอบกลับแล้วทุกคน เดี๋ยวผมจะโทรไปแล้วกันนะทุกคน
อ๋อ อีจ้าตัวมันไม่ใช่เรื่องตลก
เฮ้ย ไอ้
มึงก็ตกใจเหมือนกูนึกว่าจะผู้ใด
ตกใจ ไหมตกใจไหมเมื่อกี้ตกใจไหมตกใจไหม
เออ
ตัวคิดว่าใคร
โอ๊ย
นะตัวคิดว่าใครเมื่อกี้ฮะ บอกความรู้สึกหน่อยรู้สึกยังไง
ตกใจมากตอนแรกอะนึกว่าจะเป็นเธอแล้วแต่พอแบบอุ้ยเฟซบักหรือเปล่ากูเลยโทรไปอีกรอบแต่ทีนี้เขาจะโทรมาอีกรอบปุ๊บก็เลยโอเคลองรับเบิ้งแต่พอลองรับเบิ้ง
อ่ะ
ไม่ใช่แล้ว แต่ว่าเอ้ยแต่ก็เลยแปลกใจเอ้าเอียแบบมันก็เป็นหนังคือเก่าวิดีโอคือเก่าก็เลยสงสัยแหละ
โอเคตอนนี้อันนี้ตกใจอีเลียนเนาะอ่ะบอกคนดูหน่อยบอกคนดูหน่อยรู้สึกยังไงรู้สึกตกใจแค่ไหน
อ๋อ ใช่ เธอแกล้งเขาเหรอเธออัดวิดีโอเงี้ย โอ
โอเคทุกคนคลิปหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวลองมาติดตามด้วยผมจะจัดให้หนักกว่านี้นะทุกคนนะดูหน้าไว้นะทุกคนดูหน้าไว้เดี๋ยวผมจะจัดให้หนักกว่านี้นะทุกคนโอเคแค่นี้แหละ
้ เอาคืนนะเอาคืน
โอเค ทุกคนก็มีประมาณนี้ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะ ผมก็แบบเอ้ยทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วทุกคนว่ามันตกใจแค่ไหนนะเออก็ถ้าใครอยากให้ผมแกล้งยังไงทุกคนขอแบบหนักๆแรงๆยังไงทุกคนก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะทุกคนเดี๋ยวประมาณสิ้นเดือนนะทุกคนผมก็คงได้ถ่ายคลิปกับแฟนผมแบบเปิดหน้าแล้วแบบไม่ใช่เปิดหน้าดิเออคือถ่ายแบบในแบบด้วยกันนะทุกคนนะก็รอติดตามนะทุกคนนะก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมก็เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้พี่ได้ทำคลิปต่อไปนะทุกคนช่วงนี้ช่องเราก็เริ่มมีคนดูเพิ่มขึ้นแล้วทุกคนยอด sub ก็จะถึงหมื่นแล้วนะทุกคนก็ช่วยกันกด subscribe ให้ถึงหมื่นให้พี่ด้วยนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับผม รักทุกคนอ้าว อาจารย์